ชนะแล้วกดใหญ่เลยกูเคยแพ้แล้วลองกดแล้วไอ้ไป
Rank หนึ่งมันใครวะ เราเต้นโซเซ่เหรอ
ไม่รู้อะให้มันเก๊ก
เอ้ยไอ้เหี้ยทำไม เอ้ยไอ้เหี้ยนั่นมันชื่ออะไรวะกูลืมชื่อไปแล้วเนี่ย
จะแรงหนึ่งจะแรงอะไรให้มันเก๊กเวอร์มันก็โดน
ไอ้เดี๋ยว เต้ยเหมือนเล่นอะไรเลย
ไม่รู้เลย อะไรดี เล่นเบนดีกว่า เลี้ยงไอ้เลขหกไอ้เอ็กซ์ที่เลินเหรอ
เออ
เอลซีอยู่ฝั่งนู้นทำไมวะ
สี่
เปิดพนันหน่อยเต้ยการเรียนอาแต่เกมนี้กูจะตั้งใจเล่น ขอบคุณครับ ป๊อปโปโรนี่
โอ้ย ไอ้สักใครสอง stream มึงวะเนี่ย
ไม่รู้เลยไอ้พวก ใช่ไหมกูปิดให้ เลิกเสร็จแล้วบอก
ไม่จริงอะ
ลองแล้วกันเกมนี้
ไปโกหก ไอ้ไปยี่โกหก ก็นี่ใครนี่คือไอบี้เหรอ
มันไม่ออกยา อ่ะเบบี้
ดูเซเฟอร์มอร์นิ่งไอบี้เหรอไอบี้เล่นอินวอล์กได้ด้วยวะไม่เคยเห็นมันเล่นเลย
ได้ ไม่เอ็กซ์เลินมันเล่นมิดไม่ใช่เหรอวะ ไม่ว่าเฟบบี้อะไรวะ อินยูทีม เพื่อนกูบอกว่าสู้ได้ก็คือสู้ได้
ไอ้เหี้ยเกมตกบูทไอ้สัตว์ ไอ้ช่วยด้วย
แป๊บนึงอดิน
เปิดบูทมาวะ
มึงจดจำไว้พวกช่องแชทเย็ดแม่จด
เท่วะ
สู้ได้คือสู้ได้ ไหวกูที่ไหนอะ แล้วมันสู้ไม่ได้ตรงไหนอะ ว่าแต่กูบอกอะไรดีวะ ยกไปละ เล่นแล้วยำดีว่ะ กูสามารถช่วยวอยได้ไงบ้างวะ มาหมดก็ต้องกดเติมมาเดี๋ยว
นิมิตจงฟังเล่าผู้คนดวงดาวสีขาวหลับตามองค์ลงสู่ความหวังอันลิบหลี่ ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ใดจะคว้าชัยได้ต้องถือดอกบัว
Let me solo X P.
It it
Scared can die. Don't be scared, don't be scared.
Get low, get low, get low.
เรียนแบบโอ้ ต้องไปดูดมันปะปั๊ม
Pulling, pulling.
ไม่เป็นไร
Wait ah. Oh my god.
ไอ้เหี้ยมึงก็ต้องโอ้ my god อยู่แล้วแหละ
หน้าตาข้างบนอ่ะ
ไอ้เหี้ยบอกให้ต่อยไปกลับมากินยาที่มันไม่เอาเว้ย จะโอ้ my god อะไร ถามวันนี้แหละ ขอแค่ถามว่ากูผิดไหมกูว่ากูไม่ มันไม่ได้ตัดตรงนี้ให้ด้วย
ลองก็ไปลองก็ไป เห็นแล้ววะเห็น
แม่งซื้อไอดีมา
แม่เลขหกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยถอยมากินยาไม่เอาอยู่คีป มียา มึงช่วยแบททีไอ้สัตว์ เฮียไม่ไม่แบทเลยนะต้องตีน มันคงจะมั่นใจในเลนดรอปมันมากอะเดี๋ยวกูจัดการมันดิ ที่เราไหน บีอาร์บี ไอแบ็กไอแบ็ก ดอนได้ดอนได้ กดดันจังวะ เอาเหรอ มาเดียดแม่ เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอกูถามกันนี่แหละ เจ็ดแม่เฮ้ยกูเข้าโอจีแล้วเจอกัน เล่นกลางไม่ค่อยดีว่ะ มีกลิ่นมีกลิ่น <laughs> ไอ้ยาว่ะ โอ้โหกินนาโตะมาอีก
มึงแดกยาหนึ่งร้อยไปกี่ขวดแล้ว
โยกวันยาร้อยสามขวดแล้วดิ อย่านะอย่านะ
ไม่วาร์ปเลย
เออ วาเมียโคโน
เดินเข้าไป กัดบ้านด้วยแพงนะ วาร์ปได้นะ อ่ะสวย
อิง พี่ดอกมันแค้นกูเลย โยกไปไม่ได้ ไม่ไหวแล้ววะไอ้เหี้ย แก๊งนักเวทหมดเลยว่ะทีมมันอะอาชีพมันเอาหวาดไปปะ กูไม่มีชีวิตว่ะ เอาว่ะเวลหกเลยปะนะ
คอมโบปะ โอ้โห มิตรภาพไทยลาวไว้เลยจำไว้
อยู่ไหนวาดมันอยู่ฝั่งน้ำอีกฝั่งเหรอ
เออน่าน่าจะบนเนินมึงอะบนหัวมึงอะน่าจะนะไม่ไม่ชัวร์
อืมหัวจริง เอาแม่งปะล่ะ
เออไม่น่าได้นะเต้ยเฮ้ยโหโอเคแล้วมึงหกแล้วเหรอ
ไม่ได้เหรอ เขาไม่หก
มันเป็นเหี้ยอะไรมึงหกแล้วอะ
เก็บเวลช้าจังวะ solo queue
โอ้โหอ่ะกูหกแล้วมาเลยอ่ะ
เอ้ยคนบอก coming อ่ะเดินมาชงให้กูเหรออ่ะดิดูดิเฮ้ยมันเดินมาใบเดี๋ยวมันจะใบเอออย่าช่างแม่งเหอะไม่ใช่ปัญหาของกูอยู่แล้ว มันเป็นปัญหาของพวกมึง
มันไม่มีวาร์ปด้วยไหมดูแล้ว
อี อี
โอ้ยเต้ยเลี้ยวไปเก็บรูนเงินด้วยเพื่อน
โอ้ยเหี้ย เดินไม่ออกเลย ช่วยเพื่อนไอ้กู ตื่น
โอ้ยเหี้ยทีมกู fucking สตอกกี้จังวะ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่เขาไม่หลบเลยสัตว์อ่ะเจอเองวะ เพิ่งรอดเลย กูก็ไม่รู้เหมือนกัน มาลากทีมมาฟาร์มแม่
โทเทลไม่ได้ไอ้เหี้ย
<laughs> ฮ่าว่ะเกมนี้อีกทีมมั่วไปหมดแล้วไอ้สัตว์
เวอร์เวอร์อะ เก็บเหรอเก็บนะไอ้สัตว์ เอาไม่ใช่อยู่นู่น
ทีพีหลับมาดิเอ้ยทีพี ไอ้เหี้ย โอ้โหดีนชน เหี้ยแม่มึงเอา
ถ้าแบบ ถ้าชนแบบนี้แล้วประกัน
อยู่ใต้ตีนมึงเลยเดี๋ยวนั่นน่ะ
ถ้าชน
อีอีเจดีนอยู่ใต้ตีนมึงเลยดิ
ประกันจะรับเกม
โอ้ยเพื่อนบวกอยู่
ประกันจะรับเกมเหรอวะไอ้เต้ยถ้ากูชนแบบนี้ อะ
ไอ้เหี้ยนี่เปิดผีหนีเร็ว ไปแล้วเหี้ย เหงาแล้วเหี้ย
บอกว่า เต้ยมึงตายแล้วไอ้สัตว์ตำตัวเป็นต้นไม้เหรออุ้ยเหี้ยจุกอีกอ่ะโอ้โห ของจริงว่ะ
ดูรอเพื่อนนะดิ
อุ้ย
ถ้าถามว่ากูรีบไหมกูว่ากูไม่รีบนะ
เกินไปเปล่า
อ๋อดูดหมดละดิ
เกินไปเปล่า
ไปแล้ว
แทงไม่โดน
<laughs> ที่หาบอกอย่างนี้
ปวดที่งดงาม เต้ยเพราะบนหัวมึงมีบวชป่ะเพื่อน
กำลังส่งลงมา
เฮ้ย อ่ะน้องคนนั้นเขาอะไรอ่ะ
ไม่น่ามีนะ โอ้โห อุ๊ย
หมดพอดีเลย
มึงอย่างแอ๊กไปหน่อยเลยซับห้าของมึงก็แค่มึงจดที่ดี้มาคิมูจิยาหมาหมาหมามาอาม่า
ยังไม่โดนเลยสัตว์
อ๋อ โอ้โหปากก็เจอหวาด
พี่ปล่อยไปสาม skill ไม่โดนเลยไอ้เหี้ยตั้ง skill เว้ย เด็กเด็กโรชันอะไร กูไม่ warp เดี๋ยวกูเพิ่ง warp ลงมาหาพวกมึง
เอามาเดี๋ยวบ้าง
กูต้องไปรอว่ะแบบเนี้ย เหมือนพวกมึงจะซัดกันข้างล่างไงก็ไม่รู้ เออพวกมึงซัดกันมาอยู่
มันเปิดผีนะ
เออเห็นแล้ว
โอ้ยเหี้ยไม่น่าเลยว่ะ
ทีวีทีวี โอ้ยตายอยู่เต้ย โอ้ยตายสัตว์ ปีติปีติปีติ เอ็กซี่เหลือ ไอ้เหี้ยตัวปลอมมันเหลาแบบ
เราไม่หยุดเลยดิ
เออ ไม่ใครขโมยโทมเราไปไว้เลย ใครขโมยโทมไปวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กู
เหี้ยมีคนแอบขโมยโทม ไม่เป็นไร แต่หล่อหลอกตาม ถ้ากูกิ้งตรงนั้นกูจะโดนป้อมยิงตายไปเตยสองป้อม
ไม่ตาย
เฮ้ย ตายไปแล้วอุ้ย ใครเก็บไปเจ็ดอะ เบรกแล้วเบรกหลังแล้ว เอ่อตีวงไม่ได้เพื่อน โอ้ย
ชิวๆว่ะเกมนี้
เดี๋ยว ไปกู ทุกคนรวยทุกคน happy ไอ้เต้ย ไม่มีใครจนเลย
จริงเหรอ
อ๋อ
Where my B K B? B K B K B.
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้
อะไรขนาดนั้นอ่ะ
K.
โอ้ยเฮีย ยังแม่เซ็ตไม่ต้องมีคนเซ็ตเหรอ
เอฟ เค หมดเลยเซตตัวเองอีกทีนึง
มันเกือบลำเบดไว้สัตว์
Why? You want give me shop?
นึกว่าพี่ดีเล่นดีโวเกอร์
เพื่อน เพื่อนเราไปเกมใหม่แล้ววะ
ไปที่เกมใหม่ ดูดแม่งจนจบจบเกมไอ้สัตว์ดูดแม่ง
ไม่ต้องเล่นเหรอ
ไม่ต้องเล่น damage ลบร้อยสี่แปด แม่งโดนมันลบ damage เยอะมากเลยนะเว้ย มันโดนกูดูดตลอดเลยป่ะ
วันดี
ดี พี อ่ะเหมือนกูจะดูดแค่
ๆใช่
ดี พี ป่ะ
ทีพีมันไม่ได้เล่นเลยสัตว์